ร้อนจริงๆครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่แพ้พระเอกไปแล้วตอนนี้เราจะพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศครับ จากพระเอกคราวนี้จะพาไปเจอผู้ร้ายน่ารักอารมณ์ดี คุณโอลิเวอร์ บีเวอร์ครับ จริงๆก็เป็นนักแสดงที่ผมเจอมาโอ้โหก็เป็น 10 ปีแล้วนะครับ นัดไว้ที่บ้านเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมาก 1 เป็นคนตลกสนุกสนาน 2 เป็นคนที่ผมได้ยินมาว่าทำงานหลายอย่างมากก็คือแน่นอนเริ่มจากเป็นนักแสดงเนี่ยครับ แต่ว่าแล้วเอา ใครอะ
รถใครวะ
ใครอะ ใคร มาถ่ายรายการครับน้อง
ไปไหน
ไป
รายการอะไร
ที่นี่หมอชิต เดี๋ยวนี่คุยดีๆดิเดี๋ยว คือมาถ่ายรายการ
หมอชิดไหน
ที่นี่หมอชิต
มีนัดไหมนัดยัง
นัดไว้แล้วนัดไว้แล้ว
ดูบัตรนัดสิมีบัตรนัดไหม
บัตรนัดไม่พี่บ้าไม่ใช่หมอ มาหาโอลิ
ค้นตัวสิ
เฮ้ยอย่าหยุดถ่ายนะอย่าหยุดถ่ายเดี๋ยวจะค้นทำไมเล่า
เฮ้ยเอาลง
เฮ้ยเดี๋ยว
เอาลงอยู่นี่
เอาหลังไม่ลงอะไร
ยัง
เดี๋ยว ไอ้น้อง
เฮ้ยบอกว่าอย่าถ่ายไอ้
เฮ้ยอย่าถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายเขาไม่ได้ถ่ายเขาไม่ได้ถ่ายเขาไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวใจเย็นน้องเฮ้ยเจ็บ
เอาลง ยัง มานี่
ไอ้นี่เว้ยเดี๋ยวน้อง
หน้าตาเหมือนดาราจะมาตีกินเหรอเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยโกรธอะไรวะเนี่ย
หัว
นัดไว้นัดเดือน
นัดไว้เมื่อไหร่
นัดว่าวันนี้จะมาสัมภาษณ์โอลิเวอร์ บีเวอร์จริงๆสัมภาษณ์เรื่องงานเรื่องเคยเล่นละครด้วยกันเป็นพี่เขาเรียกผมพี่ดูเลย
สัมภาษณ์เรื่องอะไรไม่เคยเจอกันเหรอ
จริงๆ
เฮ้ยมาหาใคร ไหนดูบัตรนัดสิ
เอาอีกแล้วบัตรนัดเฮ้ยคือ เอาเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าขนาดนั้นเลย คือ เอาเฮ้ยเอา
จัดกันดิจัดมันจัดมัน
เอา
ไปเลยนะไปพ้น
ตา
เฮ้ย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 
โอ้ เดี๋ยว
เฮ้ย
ครับบอส
นี่เรื่องอะไรกัน
คืออะไรวะเนี่ย
มันบอกขอพบบอสครับ
ใคร สองตัวเมื่อกี้เหรอ
ครับ
แล้วไปยัง
สงสัยจะมาฝากตัวเป็นนักแสดงครับ เหลือไอ้นี่ผมเบื่อจริงเลย
เหลือใคร
เหลือนี่คนครับเนี่ย
อ้าวแล้วไม่กระทืบมันล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเดี๋ยวจะคุยกันก่อนคุยกันกระทืบอะไรเรากระทืบอะไรเราอย่า
เดี๋ยว ไอหมอนี่เสียงมันคุ้นๆว่ะไหนดูนะ
เดี๋ยว คุณ จริงจริงนี่ไง
อะไรวะ เฮ้ยพี่ดู อ้าวเฮ้ยเวรละคันนี้อ้าวเวรเลยนี่
ดูเหงือก
พี่รู้จักไหม
เฮ้ย
เพื่อแตกมาหมดแล้วเนี่ย
ว่าเวรเลยนี่ไม่รู้จักเหรอดูสัญญาที่นี่หมอชิต
เอาเหรอครับเอานี่ตัวจริงเหรอครับ
ก็บอกเนี่ยเมื่อกี้บอกที่นี่หมอชิตมันบอกที่นี่ที่ไหน
ผมนึกว่าตัวก๊อปปี้
ใครบอกที่นี่ที่ไหน
มันบอกลาดพร้าวมันบอกไม่ใช่หมอชิต
ใครบอกที่นี่ที่ไหนเหรอ
ไอ้นู่นครับ
ไอ้นี่พี่
ผมนึกว่าก๊อปปี้โชว์มาครับ
จำไม่ได้แล้ว
มาไหนมานี่นะมานี่มานี่มานี่
เฮ้ ยอย่าเล่นเดี๋ยวไม่เอาไม่เล่นปืนไม่เอา
คือเรื่องของเรื่องเนี่ย
คือเอา
บอกหลายครั้งหลายหนแล้ว
เฮ้ยเก็บก่อน
ว่าให้เลือกให้ดีว่าอันไหนคือแขก
ครับ
อันไหนคือพวกนักเลงอันไหน
ไม่น้องมันไม่ได้ว่าอะไรเราเก็บอย่ามาเล่นเวอร์
คือจริงๆก็ไม่อยากทำนะพูดจริงๆนะมันเป็นเรื่องที่
ไอ้เวอร์มึง อุ้ย
มัน
เวอร์ โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
ไหน
นู่นพี่
ไอ้เวอร์มึงบ้าไปแล้วเปล่า
บอกแล้วอย่าจับมันเห็นไหมเป็นไง
เฮ้ย
แมวไอ้ที่นี่ที่ไหนคือเองใช่ไหมภาษาอะไรเขาถามว่าที่นี่หมอชิตมา
ไอ้ คือมันไม่ได้
ที่ไหนเหรอ
โอ้โห
ฮะ ไอ้พวกนี้มันจริงๆเลยว่ะ
ผมยิงกันตายอย่างนี้เลยเหรอไอ้เวอร์ไปกันใหญ่แล้วเวอร์คือ
โอลิเวอร์
อ่ะ
เล่นอะไรกันเนี่ย
เสียงดังเดี๋ยวบ้านอื่นเขาจะว่าเอาเลิกเล่นได้แล้วเล่นจะสัมภาษณ์เลยเหรอไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวอันนี้คุณแม่
เดี๋ยว
คุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ใจเย็นๆนิดนึง
แม่ครับ ลูกแม่ยิงคนตายครับแม่
ร้องไห้ทำไมอุ้ย
ลูกแม่ยิงคนตายครับแม่
เอาจริงเหรอ
ตาย3 คนเลยครับตายไม่พอโดนถีบตรงเป็นรอยตีนด้วยครับแม่
ธรรมดา
อะไรเงี้ย
เอาไหมครับแม่
ธรรมดา
แม่บอกให้เลิกเล่นใช่ไหม
เออ
เอาเลิกเล่นเอาไป
โอ้ตายแต่ละคน
เอา ขอบใจมากขอบใจมาก
โอเคขอบคุณขอบคุณขอบคุณไม่เจอกัน
ได้โอเค
ขอบคุณครับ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 
อ่ะพี่ดูอ้าวเดี๋ยวสวัสดีพี่ดูก่อนสวัสดี
ครับ
โอ้สวัสดีค่ะ
ครับ
โอเค
ครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้โอลิเวอร์ได้เล่าทั้งเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับงานชีวิตครอบครัวได้ข่าวว่ามีแต่งงานแล้ว
ยังมีลูกค้างอยู่ ครับ ครับ
ใช่ไหมมีลูกยัง
ยังครับ
นี่ ทันไหมเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วเรา60ยัง
นี่
อ๋อแม่ 60
นี่ 60 เท่าไหร่60
65แล้ว
65แล้ว
65ไปคุยที่มันเย็นๆหน่อยได้ไหม
เอาได
ได้
โอเคโอเค้ไปนะไปนะ
เชิญเลย
เราบอกก่อนไหมว่าตรงนี้คืออะไรว่าเป็นอะไร
คือบ้านคุณ ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่บ้านผมแต่ว่าจริงๆก็เป็นบ้านผม
อ้าว ยังไงยังไง
คือจริงๆอ่ะก็เป็นบ้านผมอีกหลังหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นบ้านแม่ด้วย
ครับ
ที่นี่ก็จะมีแม่อยู่ มีน้องชายอยู่น้องสาวอยู่หลังจากนั้นก็จะมี3บริษัทอยู่
โอ้โห
จะมีบริษัทปืนคือนายบีเวอร์ปืน จะมีบริษัทวีแคมซึ่งน้องเขย
แคมนุ่น
ทำเกี่ยวกับ
กล้อง
กล้อง
แล้วก็บริษัทเอฟเฟกต์เอ็มบีเวอร์คือน้องชายเดี๋ยวยังมีอีกบริษัทหนึ่ง
ที่เกี่ยวกับ <coughs> อะไรอีก
เป็นโมเดลลิ่งอันนี้น้องสะใภ้
เห็นบอกว่าคุณเนี่ย เริ่มจากกำเนิดเลยคุณเกิดที่เยอรมัน
อ่ะ
ใช่ไหม
เพราะว่าพ่อผมเนี่ย
คุณแม่เป็นคนเยอรมัน
คุณพ่อผมเป็นคนไทย
ครับ
คุณแม่เป็นชาวเยอรมัน
ครับ
คุณพ่อไปเรียนหนังสือที่เยอรมัน
ครับ
ก็เลยซัดแม่มา
<laughs>
ก็
แม่เมา
ไอ้เนี่ย
นี่เขาเขียนบอกว่าพาเข้าบ้าน
พาเข้าบ้านแม่พาเข้าบ้านครับ
พาเข้าบ้าน แม่เขาบอกให้พาเข้าบ้าน
อุ้ยนักร้องเราเคยเห็น
อ้าวอันนี้เรามาเจอ น้องสาว
ถ้าท่านผู้ชมอยู่ในประมาณอายุประมาณสัก30 กว่า ท่านผู้ชมจะรู้จักนักร้องคนหนึ่งชื่อวานเนซ่าสมัยก่อนเนี่ยคุณโอลิเวอร์เนี่ยไปไหนมาไหนต้องพูดว่าผมเป็นพี่ชายของวานเนซ่าเพราะโอลิเวอร์ไม่เป็นที่รู้จักไม่ดังไม่มีใครรู้จักใช่ไหมผมพูดอะไรนี่ถูกหมดไหม
นี่วาเนซ่า
ถูกค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเลยครับนี่คือน้องวานเนซ่า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เพลงอะไรนะผมพยายามนึกเพลงนึกไม่ออก
เอ่ยถั่วเนยนมลูกอมเจียวไข่
ในนมลูกอมเจียวไข่
ประมาณนี้
ครับมาปลาทูมาอยู่กับต้นไทรใครก็ต้องทั้งนั้น
ปะปลาทูไปอยู่ต้นไทรใครก็งง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะ
ขอบคุณเลยฮะ
เอาเลือดเอฟเฟกไป
โอ้โหเลือดอะไรกินมากเหงื่อแตกขนาดนี้อะไรก็กินแล้วล่ะ
น้ำแดงน้ำแดง น้ำแดง
โอเค
โอเคเกิดที่
ก็เกิดที่เยอรมันครับ
เยอรมันเมือง
เมืองวิลเลนฮาฟวิลเลนซาเฟนเป็นเมือง
วิลเลียมซัฟ บาร์ก็ยังอยู่
มีน้องชายมาอีกคนเอามาให้ครบเลยดีกว่ามา
สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวนี่น้องจริงป่ะ
ยังมีเลย น้อง
ทำไมดำปิดเลยอะ
เขาคือเขาทำงานในแดดตลอด
ไปเพิ่งกลับมาจากไหน
จากพัทยาครับ
ไปทำอะไรครับ
ไปทำหนังอินเดียมาครับ
หนังอินเดียมาถ่ายในไทย
ใช่บอลิวูดพวกบอลิวูด
แล้วเราไปจ้างเราทำอะไร
ทำให้พระเอกครับ
พวกระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
ไทยด้วย
อ๋อเสร็จแล้วก็กลับมาพอกลับมาเมืองไทยปั๊บเรารู้จักเวเนซ่าก่อนเพื่อน
อืม
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
ตอนนั้นโอลิเวอร์ยังไม่มีใครรู้จัก เวเนซ่าก็
ก็มีคนแถวบ้านก็รู้จักนะ ไม่ใช่เป็นไร้ตัวตนบนโลกนี้
เขารู้จักน้องแกก่อนเริ่มจาก
อ๋อ
เออเนี่ย
น้องมาเป็นนักร้องก่อนใช่ไหมอายุ 15
ใช่ใช่
อืม
แล้วตอนนี้ทุกวันนี้ทำอะไรคะ
ทุกวันนี้ก็ทำงานบริษัทค่ะก็ยังมีเล่นละครประปรายบ้างอย่างล่าสุดเนี่ยก็เล่นละครของพี่เวอร์ค่ะ
ผมได้ยินมาว่าเขาชอบทำอะไรแบบว่าวินาศสันตโลทั้งคนทั้ง รถทั้งตึกทั้งอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความวิบัติแล้วเขาจะมีความสุขมาก
ใช่ให้อะไรดูแลวสะใจนะเขาชอบ
แต่ความจริงเขาไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
มาอันนั้น
ทำไมครับแม่
ไม่
งานอันนั้นงานไอ้
งาน
ความจริงเขาเป็นไงครับแม่
แม่ผม
เขาเป็นคนน่ารักอยู่
ติงตอง
เดี๋ยวเล่าผ่านรูปเดี๋ยว
ติ๊งต้องมันในรูป
แม่เล่าผ่านรูปหน่อยดิ
อ่า อ่า อ่าอ่า
เอารูปไหนครับอันนี้เนี่ยไล่ทีละรูปนะนี่คือน้องเวเนซ่าตอน
อ่ะเดี๋ยวให้วัน นี่วาเน
ใช่ใช่
นู้น
ซ่าตอนสมัย
หน้าไม่เปลี่ยนนะจริงๆหน้าไม่เปลี่ยนนะดูดิ
นะ อันนี้ตอน
14
14 นั่นตอนออกเทป
ทำไม
ตอนออกเทปอย่างนี้
ออกเทป
14 เหมือนกัน
เผื่อจะจำกันได้นี่นะฮะ
ต้องใช้คำว่าออกเทปนะ
สมัยนั้นเป็นเทป <laughs> จริงๆยังเหลือเก็บอยู่ไหม
มีค่ะมีเป็นแผ่นเสียงที่แบบเครื่องเล่นนี่ก็หาแบบไม่ได้แล้วอะ
โอ้ อยากจะรู้ใช่ไหมครับว่าชายไทยที่ไปประกาศศักดานับแผ่นดินในต่างแดนแล้วได้ลูกได้หลานมาเนี่ยเราไปถึงปุ๊บเราเข้าไปตีตีตี
ไอ้นี่เล่นไม่เกรงใจแม่เลยลักษณะเล่น
หน้าตาจะเป็นยังไง
เขาทำอย่างนี้แหละเขาอย่างนี้
แบบว่า ดูดิ
ดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง
เลย
ชายไทยเสาชิงช้าครับนี่ครับพ่อผมเอง
เฮ้ยตัวสูงนะใช่ไหม
ก็
นี่เขา
จริงๆ
สูงอยู่
ยืนค่ะนี่เขายืน
คือตอนนี้เขาสูงกว่าผมอยู่แล้ว
เขายืน
ไม่ดูเป็นแบบหุ่นแบบผอมสูงอ่ะ
เขาสูงเขาสูงอยู่
ก็สูงอยู่
แม่นี่ไม่ธรรมดานะ
สูง
นี่ดูทรงผมแม่
ผมแบบหยิกๆเลยนะนี่
ให้ตายเนี่ยให้คุณผู้ชมดูว่าถ้าเกิดเจอสมมติเราเจอผู้หญิงทำทรงผมแบบเนี้ย
ครับ
แม่มด
สมัยนี้สมัยนี้
เหมือนแม่มด
เป็นแบบว่า
แม่มด
เขาเรียกอะไรสาวเปรี้ยวอ่ะใช่ไหมแม่
เดินเข้าไปพ่อเห็นเอ้ย
ใช่ สุดยอด
ลักษณะสองคนนี้เจอกันในบาร์แม่เมามากไอ้
สุดยอด
เธอเป็นใครอ่ะอะไรเนี่ย
ไม่คุณพ่อก็สุภาพเขาบอกขอเต้นรำค่ะ
ขอเต้นรำ
ใช
อ๋อขอเต้น่รำด้วย
ก็เลยก็ซึ้ง
เลยไป
อันนี้เด็กปัญญาอ่อนที่ไหนฮะเนี่ยตาเหล่ด้วยจริงๆ
ทิ้งไว้ก่อน คือไม่ใช่ตอน
ใครอะก่อน
ผมไม่แหละ
เด็กเขามีปัญหาเรื่องตา
ตาเหล่
นะไม่ใช่เขาเรียก lazy eye ข้างหนึ่งเขาไม่ยอมมองแล้วไปหาหมอเขาทุยน้ำลายใส่หมอเนี่ยคือจริงๆเขา
เวอร์แกเป็นงี้ตั้งแต่เด็กอะ
หมอ
เกี่ยวกาศตั้งแต่เด็กดูหน้าดิ
คือมีปัญหาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคุณเนี่ย
มีนิดหนึ่งเรื่องตาเรื่องตาเรื่องตา
มันถึงเล่นระเบิดตอนโต
ระบายตอนโต
แล้วรักษาได้เหรอไหนมองพี่นี้
มันก็มีบางครั้งยังเป็นอยู่
ยังเป็นอยู่
ถ้าในกรณี
เขาเรียกอะไรตาสอนเนี่ยตาสอน
ไม่เขาเรียกตาเล
ภาษาไทยเรียกตาสอน
เออเรียกใช่
lazy eye
lazy eye
ตาสอง
ตั้งแต่เล่นละครมาหรือหนังเคยเล่นเป็นคนดีบ้างไหมครับ
เคยเป็นคเทยด้วย
เคยเป็นกระเทยด้วยเหรอ
เออคนดีก็คือเป็นตุ๊ดไงฮะ
ร้องไห้ด้วย
คนดีก็เป็นตุ๊ดไป
ถ้าแต่คนดีต้องเป็นตุ๊ดเลย
ก็คือผม
ไม่ผมเห็นคุณเป็นผู้ร้ายตลอดอ่ะ
อันเงี้ยเปรียบเทียบนักณปัจจุบันที่เคยนับละครมา262 เรื่อง
โอ้โหเคยรับแบบด้วยกันกี่เรื่องพร้อมกัน
ในหนึ่งอาทิตย์นะ
อ่ะ
11 เรื่อง
โอ้ย
แต่ทำครั้งเดียวนะเพราะไม่ไหว
แม่ดูละครแล้วก็เล่นดีไหม
ก็บางทีก็โดนนะวิจารณ์
ว่า
แม่ก็ว่าเขาเหมือนกันเนาะ
มีเล่นไม่ดีไหม
ก็บอกเขาอยู่แบบเนี้ย
นี่เป็น
อ๋อจับผิดให้ด้วย
แล้วการแสดงด้วยบางครั้งก็บอกทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นไม่เห็นต้องทำหน้าอย่างนั้น
เขาบอกแม่เคยเล่นละครจริงไหม
เคยหลายเรื่องเหมือนกัน
ของไทยเนี่ยเหรอหรือของเยอรมัน
ก็ ใช่เริ่มจากพลพตฟิล์ม
เริ่มจาก พรพจน์ฟิล์มหน
พลพตฟิล์มั
งเรื่องธัญญาแม่มดยอด
แรกๆกับแชมพูแก้มแมม
เฮ้ยคุณ
ชมพู่แก้มแมม
แชมพูแก้มแมม
แม่เล่นเป็น
นี่ก็เล่นด้วยลูกสาวก็เล่นด้วย
แม่เล่นเป็นแม่นางเอก
เป็นแม่
ใช่
ใช
ใช่แม่จารุณี
่
อ๋อนี่คือครอบครัวบันเทิงเลยนี่ อ๋อ โอเคครับ ดูอะไรครับดูอย่าไปสนใจป้ายเขา
ก็มันเห็นบอกว่ายังเขียนว่ายังไม่เห็นภรรยา
ก็ยังไม่เห็นไงก็รู้อยู่แล้ว ใครเฮ้ยผมอยากเห็นนะผมอยากเจอภรรยาคุณ
ภรรยาเขาสวย
อยากเจอ
ผมอยากเจอว่าคนอย่างไหนเนี่ยจะยอมทนโอลิเวอร์ได้
นะ ภรรยาเขาเป็นระดับนางแบบด้วยนะคะ
แต่ครั้งนี้
ระดับนางแบบเลยเหรอ่
ใช
คือของผมเนี่ยจะมีด้วยกันเนี่ยอยู่3บ้าน
สามบ้าน
อ่า
จะมีบ้านละครก็คือที่ทำละครแล้วก็มีบ้านส่วนตัวจริงๆที่จะไม่ที่อยู่กับภรรยาโดยที่จะไม่เอางานมายุ่ง
อ่า อ่า ที่อยู่จริงๆ ไปได้ไหม
ไปได้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปแล้วก็ที่นี่คือ
โอเค คือ
บ้านปืนผมเรียกว่าบ้านปืน
บ้านปืน มีหน้าเมื่อกี้ยิงกันใหญ่เลยแล้วมีปืนอยู่ไหม
ติดกันเลย มีเป็นกระตัก
จริงป่ะเนี่ย
มีเยอะที่สุดในประเทศนี้ด้วย
ในบรรดา
เฉพาะในบรรดาที่ทำธุรกิจ
ปืนที่ทำเพื่อการถ่ายภาพยนตร์หรือละครเนี่ย
ทำภาพยนตร์โดยเฉพาะ
ที่ถูกต้องทำกฎหมายด้วย
คุณ ที่ถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด
ไปดูบ้านหลังนี้
โอเคงั้นขอบคุณคุณแม่
อ้าวได้
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ครับ เอ้ยน่ารักดีนะนี่คือออฟฟิศคุณนะบ้านปืนให้คนนี้ดูแล
ออฟฟิศ ครับเรามีกระดานงาน ว่าเท่าไหร่
มีงานวันไหนอะไรเอ้ยงานเยอะนี่
เนี่ยมีหนังเกาหลีหนังจีนหนังฮ่องกงหนังอินเดีย
อ๋อเขาใช้เราหรออะไรที่มาถ่ายในนี้และถ่ายที่อื่นก็ได้
ใช่ครับ
คุณเริ่มมาเป็นเจ้าของบริษัทปืนเริ่มจากอะไร
ผมเริ่มจากผมเล่นละครแอคชั่นเยอะ เยอะมากแบบหน้าแบบเนี้ยเป็นเจ้าพ่อมาเฟียแล้วก็
โจรอะ
โจรยิงยิงยิงเสร็จปั๊บพอมันถึงเวลาหนึ่งที่เราเป็นนักแสดงเราก็อยากจะมีอาชีพเสริมผมอยากเพราะว่าผมอยากเป็นนักแสดงตลอดไปฉะนั้นทำอะไรที่พอจะเอาชื่อเสียงแบบเราเนี่ยไปทำได้แล้วก็อยู่กับเราตลอดเวลา ผมก็เลยคิดเฮ้ยไอ้ปืนที่เขาใช้ในการถ่ายทำมันเอาปืนจริงมาเล่นกันนี่หว่ามันต้องมีดิมันต้อง มีคนผลิตอะไรปืนที่มันไว้สำหรับอันนี้โดยเฉพาะผมก็เลยไปหาเลย เดชะบุญประเทศแม่ตัวเองเลย
เยอรมัน
เยอรมันใช่
เป็นผู้ผลิตปืนสำหรับการถ่ายหนังนี่ไม่ใช่ปืนจริง
อันนี้ไม่ใช่แต่มีลักษณะทุกอย่างน้ำหนักขนาดของเข้าของจริง อันนี้ยิงไม่มีลูกออกแต่มีเสียง
ถ้าเอาลูกจริงใส่ไปในนี้ยิงแล้วจะเป็นยังไง
ยิงไม่เข้าตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่าแมกกาซีนถูกสร้างขึ้นมาให้ใส่ลูกจริงไม่ได้
อ๋อเหรอมันทำ อ๋อมันทำไปดูเลยปืนอยู่ไหนปืนอยากดูปืน
อยู่ข้างบน
โอ้โห เหมือนคลังแสงทหารเลยอะ
อ่ะมาเฟียเปิดตัวออกมา
เฮ้ยแล้วเราไปจีบเขายังไงเราเห็นเขาในทีวีแล้วเราหลงรักหรือว่าอะไร
อืม ไม่ได้รู้จักมาก่อนเลย
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่อะ